คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินใกล้กับตลาดใกล้กับตัวอำเภอนะครับ ลักษณะของที่ดินนะครับจะเป็นพื้นที่เกาะส่วนตัวนะครับ มีแม่น้ำล้อมรอบเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินใกล้กับตลาดใกล้กับตัวอำเภอนะครับ ลักษณะของที่ดินนะครับจะเป็นพื้นที่เกาะส่วนตัวนะครับ มีแม่น้ำล้อมรอบเลยนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น ทางหลวงเทศบาลนะครับ จะเป็นถนนลาดยางลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชี้แนวเขตของแปลงที่ดินนะครับ เอกสารสิทธิ์นะครับจะเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับนสสามก ครุฑเขียวนะครับ สามารถยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดงได้ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับจะเป็นคลองน้ำสาธารณะนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวหมู่บ้านเป็นถนนลาดยาง ที่สามารถเชื่อมไปยังอำเภอโนนสูงได้ไปถนนมิตรภาพได้ ของเรานะครับจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับคลองน้ำสาธารณะบริเวณนี้นะครับ เป็นคลองน้ำนะครับเป็นน้ำนิ่งขนาดใหญ่นะครับ ของเราจะอยู่ ติดกับถนนลาดยางนะครับ มีทางนะครับเชื่อม ข้ามคลองนะครับ เข้าไปยังแปลงที่ดินของเรา ด้านนี้นะครับตรงไปนะครับอีก ประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะครับ ก็จะไปถึงร้านค้านะครับ มีร้านค้าร้านหมูกระทะร้านขายของชำ ตลาดเช้าตลาดเย็นนะครับ มีอาหารการกินนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ ประมาณสักไม่เกิน หนึ่งร้อยเมตรนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับหนึ่งไร่สองงานนะครับมีเอกสารสิทธิ์อยู่สามร้อยแปดสิบตารางวานะครับแปลงนี้ยื่นออกโฉนดครุฑแดงนสสี่จได้นะครับ เป็นที่ดินในเขตเทศบาล เอกสารพร้อมโอนนะครับไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับที่สำคัญที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ดินให้ผ่อนได้แปดสิบงวดนะครับไม่มีดอกเบี้ยทำสัญญาจ่ายงวดแรก ห้าหมื่น บาทนะครับสามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับ เจ้าของให้ผ่อนได้จำนวนแปดสิบงวดนะครับงวดละ ห้าหมื่น บาทนะครับจ่ายงวดแรก ห้าหมื่น บาทเข้าใช้พื้นที่ได้เลย นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปนะครับ ถนนบริเวณนี้เป็นถนนที่ทางเจ้าของที่ดินได้ทำไว้นะครับ เป็นถนน ทาง ข้ามคลองนะครับ นี่นะฮะจะมีท่อระบายน้ำนะครับเป็น ท่อคอนกรีตขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งเมตรนะครับสองแถวนะครับ วาง คู่ขนานกัน นี่นะฮะจะเป็นคลองน้ำนะครับรอบแปลงที่ดินลักษณะก็จะ คล้ายๆกับรูปหัวใจนะครับเป็นเกาะส่วนตัวรูปหัวใจ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับภายในแปลงที่ดินเนี่ย เจ้าของที่ดินได้ถมดินไว้นะครับค่อนข้างสูงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าบริเวณทางเข้านะครับก็จะเป็นต้น ก้านเหลืองนะครับสวยๆเลยนะครับแบบนี้เลย ให้ความร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ล้อมรอบนะครับโดยเฉพาะด้านหน้าจะเป็นแนวกอไผ่ นี่นะฮะจะเป็นถนนทางเข้านะครับที่ทำเชื่อมเข้ามายังเกาะส่วนตัวด้านในของเรา พื้นที่ทำประโยชน์ทั้งหมดนะครับบริเวณนี้หนึ่งไร่สองงานนะครับ อยู่ติดกับคลองน้ำล้อมรอบนะครับยาวประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ ทางเข้านะครับจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเข้ามาอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ บริเวณด้านข้างของที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็จะเป็น ตลาดนะครับเป็นตลาดเป็น เซเว่นนะครับมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมีเซเว่นอยู่สองเซเว่นเลยนะครับ มีซูเปอร์มาร์เก็ตห้างเป็นเงินอยู่ใกล้ๆนะครับอาหารการกินสะดวกสบายนะครับที่สำคัญที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาเพียง สิบเก้ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นคลองน้ำนะครับในช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ย น้ำจะเต็มนะครับน้ำจะเต็มคลองเลยนะครับ บรรยากาศก็จะร่มรื่นสวยงามนะครับ สามารถที่จะ นำบัวนะครับบัวแดง บัวสีชมพูนะครับ มาปลูกบริเวณ คลองน้ำที่อยู่รอบแปลงที่ดินของเราได้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้น ก้านเหลืองนะครับต้นก้านเหลืองใหญ่ๆมีอยู่อีกหนึ่งต้นนะครับแต่กิ่งก้านสาขานะครับออกเป็น สี่กิ่งใหญ่ๆด้วยกันนะครับด้านนี้จะเป็น ไม้มงคลนะครับเป็นต้นชุมแสงขนาดใหญ่ มีอยู่สองต้นนะครับใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะถมดินไว้นะครับสูงกว่า คลองน้ำนี่ประมาณสักสามเมตรถึงสี่เมตรได้เลยนะครับสูงมากๆเลยนะฮะ น้ำไม่ท่วมนะครับ เดิมทีนะครับจะเป็นที่ต่ำๆนะครับเจ้าของที่ดินได้ถมดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดิมทีจะเป็นที่ต่ำๆนะครับจะเป็นรีสอร์ทเดิมนะครับบริเวณนี้จะเป็นรีสอร์ทเดิม ปัจจุบันได้มีการ รื้อถอนนะครับให้เป็นที่โล่งๆนะครับรื้อถอนออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กุ้งหอยปูปลานะครับมี สามารถที่จะ จับมาบริโภคได้นะครับ เนื่องจากของเราจะอยู่ติดกับแม่น้ำมูลนะครับเป็นแม่น้ำสายหลักนะครับเป็นแม่น้ำสายยาวที่สุดนะครับของประเทศไทย นี่นะฮะด้านนี้จะเป็นต้น มะขามเปรี้ยวนะครับ มีคลองน้ำล้อมรอบนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราก็ได้นะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณทางด้านทิศตะวันตก ทางเข้าของเราจะอยู่บริเวณด้านโน้นนะครับ นี่นะฮะพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นที่ดินที่ ถมมาประมาณ สามสี่ รอบได้นะครับรอบล่าสุดเนี่ย เพิ่งถมนะครับเพิ่งถมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ถมใหม่ๆนะครับ พื้นเดิมนะครับพื้นเดิมก็จะสูงกว่า ระดับน้ำเนี่ยอยู่ประมาณสักสามเมตรได้นะครับ พื้นเดิมถมไว้ประมาณสามสิบปีแล้วนะครับแล้วก็มาถมเพิ่มทีหลังนะครับถมเพิ่มทีหลังอีกประมาณสัก เกือบหนึ่งเมตรนะครับ ปรับเกลี่ยพื้นที่นะครับให้สวยๆแบบนี้เลย พื้นที่ทำประโยชน์นะครับตามที่ผมได้นำเรียนไปหนึ่งไร่สองงานนะครับ ติดกับคลองน้ำล้อมรอบนะครับยาวประมาณสองร้อยเมตร เอกสารสิทธิ์นะครับที่ดินตามเอกสารสิทธิ์จะมีอยู่สามร้อยแปดสิบตารางวา นอกนั้นจะเป็นที่ ที่งอกนะครับที่ทำประโยชน์ของเรานะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่หนึ่งไร่สองงานทั้งหมดเลยนะครับ ตรงกลางนะครับจะมีต้นลำไยอยู่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นก้ามปูนะครับต้นก้ามปูใหญ่ สามารถที่จะทำเป็นที่พักผ่อนได้เลยนะครับถากถางอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับด้านล่างเป็นแนวเขตของแม่น้ำมูลนะครับเป็นแม่น้ำสาธารณะนะครับ นี่นะฮะด้านนี้จะเป็น แม่น้ำมูลครับจะให้ดูแม่น้ำมูลชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านนี้ก็จะเป็นต้นจิกน้ำนะครับจิกน้ำจิกระยะนะครับ สามารถที่จะ ทำทางเดินเข้าไป ทำเป็นที่พักผ่อนนะครับทำเป็นจุดเช็คอินได้นะครับ พื้นที่ เกาะล้อมรอบนะครับล้อมรอบด้วยแม่น้ำมูลนะครับของเราจะเป็นเกาะส่วนตัวล้อมรอบด้วยแม่น้ำมูลลักษณะแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับของเราจะถมดินไว้สูงนะครับไม่ต้องกลัวน้ำท่วมอีกต่อไปแล้วนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาเพียง สิบเก้า กิโลเมตรนะครับอยู่ใกล้กับตลาดใกล้กับสถานีรถไฟท่าช้าง มาประมาณ กิโลครึ่งนะครับตลาดท่าช้างตลาดสดตลาดเช้าตลาดเย็นนะครับประมาณ กิโลครึ่งนะครับสถานีรถไฟท่าช้างนะครับก็อยู่ใกล้ๆนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชมา สิบเก้า กิโลเมตรนะครับห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ราคานะครับขออนุญาตแจ้งราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้เจ้าของตั้งราคาไว้ที่ สี่ ล้านบาทนะครับเป็นเงินผ่อนนะครับผ่อนได้ แปดสิบ งวดนะครับไม่มีดอกเบี้ยทำสัญญาจ่ายงวดแรก ห้าหมื่น บาทเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับงวดที่เหลือก็สามารถโอนจ่ายกับเจ้าของที่ดินได้โดยตรงนะครับงวดละ ห้าหมื่น บาทจำนวน แปดสิบ งวดนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่ แปดสิบ งวดนะครับราคา รวมอยู่ที่ สี่ ล้านบาทนะครับใครที่ต้องการซื้อเป็นเงินสดนะครับใครที่อยากจะ ซื้อโอนกรรมสิทธิ์เป็นเงินสดเลยเนี่ยก็สามารถที่จะต่อรองราคาได้นะครับต่อราคาได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเงินสดเนี่ย นี่นะฮะ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณทางด้านทิศเหนือนะครับติดกับแม่น้ำมูล นี่นะฮะจะเป็นแม่น้ำมูลแบบนี้เลยนะครับ บริเวณนี้จะอยู่ในส่วนของทางด้าน ทิศเหนือนะครับ เป็นแม่น้ำไหลนะครับเป็นน้ำไหลนะครับ สวยงามนะครับบรรยากาศดีนะครับมีความเป็นส่วนตัวสูงเหมาะสำหรับมาทำเป็นร้านอาหารทำจุดเช็คอินนะครับทำเป็นรีสอร์ทได้นะครับ ถมดินไว้นะครับถมดินไว้ประมาณ สามสี่ รอบด้วยกันรอบรอบล่าสุดถมเมื่อประมาณ ปลายปีที่แล้วนะครับ ถมไว้สูงกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับ ดินไม่พังนะครับดินแน่นดินอยู่ตัวแล้วนะครับ เนื่องจากถมไว้ก่อนหน้านี้ประมาณ สามสิบ ปีนะครับแล้วก็ถมทยอยถมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ที่ดิน พ้นจากระดับน้ำค่อนข้างชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ เข้าออกสะดวกนะครับจะเป็นถนนลาดยางตลอดเส้นทางนะครับเป็นทางหลวงเทศบาลเป็นถนนลาดยางทั้งหมดเลยนะครับห่างจากถนนสี่เลนเพชรมาตุคาบริเวณด้านหน้าที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติมาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของทางด้านทิศตะวันออก ก็จะเป็น แม่น้ำเช่นเดียวกันนะครับเป็นแม่น้ำมูลนะครับ นี่นะฮะพื้นที่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ระหว่างแม่น้ำมูลด้านนี้กับด้านนี้นะครับก็เราสามารถที่จะ มาเพาะปลูกได้นะครับมาทำเป็นสถานที่เพาะปลูกพืชผักสวนครัวได้นะครับเนื่องจากอยู่ติดกับแนวเขตแปลงที่ดินของเรานะครับบริเวณ ขอบสระนะครับขอบพื้นที่ดินของเราเนี่ย ติดกับไปจนถึงคลองน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ยืนต้นได้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่โล่งๆนะครับอยากจะมาสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือจะมาปลูก ไม้ผลไม้หอมต่างๆนะครับก็สามารถที่จะทำได้ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณหนึ่งไร่สองงานนะครับไร่ครึ่ง เนื้อที่ตามโฉนดนสสามกคุดเขียวจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบตารางวา ยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดคุดแดงได้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นนสสี่จได้เลยนะครับอยู่ในเขตเทศบาลไม่อยู่ในเขตป่านะครับใช้เวลาในการออกโฉนดก็ประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับก็จะได้รับนสสี่จนะครับโฉนดพร้อมโอนด้วยนะครับเอกสารของเราพร้อมโอนไม่ติดภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับ การผ่อนชำระนะครับผ่อนตรงกับเจ้าของนะครับเจ้าของก็จะ ออกใบเสร็จรับเงินให้นะครับทุกเดือนถ่ายรูปนะครับส่งให้ดูนะครับ พร้อมกับเอกสารสิทธิที่ดินนะครับมีให้ดูทุกเดือนนะครับ ผู้ผ่อนนะครับผู้ซื้อจะได้สบายใจได้ว่าเอกสารนะครับไม่มีการ ติดภาระจำนองหรือขายฝากแต่อย่างใดนะครับมีให้ดูทุกเดือนนะครับพร้อมกับใบเสร็จรับเงินที่ทางเจ้าของได้รับเงิน จาก ผู้ซื้อนะครับ นี่นะครับตรงนี้จะเป็นต้นแต้วนะครับเป็นแต้ว สามารถนำดอกมารับประทานได้นะครับหรืออยู่ติดกับ ต้นพยุงนะครับอยู่หนึ่งต้นนะครับด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ยาวไป ล้อมรอบแปลงที่ดินลักษณะของที่ดินนะครับบางท่านอาจจะมองว่าคล้ายๆกับรูปหัวใจ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้นะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับขอดูสัญญาการผ่อนชำระนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง ตัวอย่างสัญญานะครับการผ่อนชำระให้นะครับ ใครที่ว่างๆนะครับอยากจะขับรถมาดูนะครับก็สามารถขับรถเข้ามายังบริเวณด้านในได้นะครับนี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นตรงกลางนะครับทางเข้าของเรานะครับจะอยู่ ถนนลาดยางนะครับ ขับรถเข้ามาได้เลยนะครับถนนกว้างประมาณ สี่เมตรห้าสิบนะครับ เข้ามายังพื้นที่เกาะส่วนตัวของเราได้เลยนะครับมาสร้างบ้านเป็นส่วนตัวได้เลยนะครับที่สำคัญแปลงนี้เจ้าของให้ผ่อนได้นะครับ นานสูงสุดถึงแปดสิบงวดไม่มีดอกเบี้ยนะครับทำสัญญาจ่ายงวดแรก ห้าหมื่น บาทเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับส่วนที่เหลือก็ผ่อนอีก เจ็ดสิบเก้างวดนะครับรวมแล้วแปดสิบงวด คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ